สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญกษาปณ์25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 มาให้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิด 25 สตางค์ของปีพ.ศ. 2500 และเหรียญนี้เนี่ยจะผลิตออกขึ้นมาเพื่อใช้ทดแทนเหรียญกษาปณ์ตราพระบรมรูปตราแผ่นดินในปีพ.ศ. 2493 ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชุดแรกในสมัยรัชกาลที่ 9 นะคะ เหรียญ25 สตางค์นี้ลักษณะทั่วไปของเหรียญ ตัวเหรียญจะมีลักษณะกลมแบนค่ะ เป็นขอบเฟือง ส่วนขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ 20.5 มิลลิเมตร เหรียญกษาปณ์นี้จะเป็นชนิดอลูมิเนียมบรอนซ์หรือทองแดง ซึ่งจะเป็นสีทองเหลืองนะคะ จะมีส่วนผสมระหว่างทองแดงกับอลูมิเนียม ทางด้านหน้าของเหรียญค่ะ จะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ซึ่งจะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้าย และตรงขอบเหรียญทางด้านซ้ายค่ะ จะมีข้อความคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนทางขอบเหรียญด้านขวาจะมีข้อความคำว่ารัชกาลที่ 9 ซึ่งจะมีลักษณะเดียวกันค่ะ กับเหรียญตราพระบรมรูปตราแผ่นดินในปีพ.ศ. 2493 หรือเหรียญกษาปณ์รุ่นแรก ส่วนทางด้านหลังของเหรียญค่ะ จะเป็นรูปตราแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ 5 ทางด้านบนของขอบเหรียญนะคะ จะมีข้อความคำว่ารัฐบาลไทย และทางด้านล่างของขอบเหรียญก็จะมีข้อความบอกปีพ.ศ.ค่ะ คือพ.ศ. 2500 และทางด้านซ้ายของขอบเหรียญจะมีตัวเลขซึ่งบอกราคาคือเลข 25 ซึ่งเป็นตัวเลขไทย และทางด้านขวาของขอบเหรียญจะบอกหน่วยซึ่งเป็นสตางค์นะคะ เหรียญที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นเหรียญชนิดปกติทั่วไป แต่เหรียญที่มีราคาและเป็นเหรียญพิเศษ เมื่อเราหมุนด้านก้อยและด้านหัวนะคะ ถ้าเป็นเหรียญปกติเนี่ยด้านหัวจะชี้ลงค่ะ แต่ถ้าเป็นเหรียญพิเศษเนี่ยเมื่อเราหมุนด้านหัวกับด้านก้อยแล้ว จะเป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงเนี่ยจะเป็นเหรียญที่มีราคาและเป็นเหรียญที่นักสะสม ต้องการและหาซื้อ ซึ่งถ้าเป็นสภาพดีๆ แล้วก็สภาพสวยๆเลยเนี่ยจะเล่นกันอยู่ที่ราคาตั้งแต่ 500 บาทจนถึงหลักพันกันเลยทีเดียวนะคะ แต่จะมีเหรียญพิเศษอีกชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีราคาและเป็นที่ต้องการมากๆของนักสะสมนะคะ ให้เราสังเกตทางด้านหลังของเหรียญค่ะ และดูที่ตรงพอพานของคำว่าพศนะคะ ถ้าเป็นเหรียญโดยปกติทั่วไป เราจะเห็นมีเข็ม ชี้ลงมาตรงด้านข้างของพอพาน นี่คือลักษณะของเหรียญทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญพิเศษและเป็นเหรียญที่มีราคาและหายาก ตัวเข็มนี้จะชี้ลงมาที่ตรงกลางของพอพานค่ะ ซึ่งเราไม่มีนะคะ ที่ให้เห็นนี้คือเป็นเหรียญปกติทั่วไป แต่ถ้าใครมีลักษณะอย่างที่บอกค่ะ ตัวเข็มชี้ลงมาที่ตรงกลางพอพาน นั่นคือเหรียญพิเศษ และเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการมากๆค่ะ และถ้าสภาพสวยๆ แล้วก็สภาพดีๆเนี่ย เล่นกันอยู่ที่ราคาหลักหมื่นกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญ25 สตางค์ปีพศ 2500 อยู่ที่บ้านก็ลองไปดูกันนะคะ ว่าเหรียญที่ท่านมีเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษหรือเปล่า และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหรียญกษาปณ์ 25 สตางค์ปีพศ 2500 ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีเหรียญอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ